คลิปนี้ผมจะมาบอก สาม คำพูด ห้ามพูดกับนักกีฬาพุมเซ่ถ้าคุณอยากให้เขาเก่งครับ สวัสดีครับ ผมพุมเซ่โค้ชออย ผู้สร้างนักกีฬาพุมเซ่ทีมชาติเหรียญทองเอเชียนเกมซีเกมและแชมป์โลก วันนี้ผมมี สาม คำพูดห้ามพูดกับนักกีฬาพุมเซ่ถ้าคุณอยากให้เขาเก่งครับ ถ้าคุณพูดข้อใดข้อหนึ่งในนี้จะทำให้เขาสุดโต่งไปทางข้อนั้นเลย และเขาจะแก้ยากมากครับ เพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้เขาอ่ะประสบความสำเร็จในด้านพุมเซ่ครับ และคุณจะปวดหัวนะฮะระวังด้วยคำพูดที่หนึ่ง ทำแรงแรงแรงอย่างเดียว เอาแรง เราต้องเอาแรงไปชนะลูก เอาเต็มที่เลย เขาก็จะคิดว่าแรงเท่านั้นครับ ที่ทำให้เขาชนะ ผมเคยทดลองมา ไม่รู้ตั้งกี่หนต่อกี่หนแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ ในช่วงที่ผมทำพุมเซ่แรกๆเนี่ย ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่ต่างกับโค้ชคนอื่นหรอกครับ ซึ่งผมก็บอกนักกีฬาผมว่า เราต้องแรงว่ะ เราต้องแรงมากๆเลย เราต้องแรงกว่าเขา เราต้องแรงกว่ามัน ปรากฏว่าแพ้ครับ เพราะว่าเวลาที่เขาคิดแต่คำว่าแรงเนี่ย มันจะมีแรงอย่างอื่นเข้ามาด้วยครับ แรงไหล่ แรงคอ แรงปาก มันมั่วไปหมดเลยครับ เพราะเขาคิดแค่คำเดียวคือคำว่าแรง แต่เขาไม่สนใจวิธีอื่นที่จะทำให้เขาแรงครับ ดังนั้นถ้าคุณเน้นแต่คำว่าแรง เขาจะมีแรงอย่างอื่นเข้ามาให้คุณ และคุณก็จะต้องมานั่งขุดเอาแรงนั้นออกไปครับ ดังนั้นคุณควรให้เขารู้หลาย ๆ องค์ประกอบครับในการทำพุมเซ่ สอง ทำให้ถูกต้อง พุมเซ่คือความถูกต้อง ต้องถูกอย่างเดียว เอาให้เป๊ะ มุมองศา สี่สิบห้า องศา สามสิบ องศา เอาให้เป๊ะ ผมก็เคยผ่านแบบนี้มาครับ เป๊ะอย่างเดียวครับ ไม่ให้เขาตัดคะแนนครับ ความสวยงามไม่มี สไตล์ไม่มีครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้นักกีฬาพุมเซ่ของคุณพัฒนาได้ไวขึ้นเนี่ย คุณจะต้องให้เขารู้จักความรู้หลายๆ องค์ประกอบในการทำพุมเซ่ครับ และคำพูดสุดท้ายครับ คำพูดที่สาม คำพูดนี้น่ากลัวจริงๆครับ พุมเซ่คือความมั่นใจ มั่นใจเลยลูก เดี๋ยวแต้มมันมาเอง มั่นใจเข้าไว้ เราต้องทำตัวให้สง่าผ่าเผย เด็กก็จะคิดอยู่แค่ต้องสง่าผ่าเผยครับ เขาจะมีแค่ดวงตาเท่านั้นที่เป็นฟีลลิ่งที่ดีของเขา แต่องค์ประกอบส่วนอื่นของเขาจะแทบไม่มีเลยครับ เขาจะคิดว่าแค่มั่นใจแล้วสายตาต้องแหลมคมเท่านั้นครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้นักกีฬาของคุณ หรือว่านักกีฬาพุมเซ่ของคุณในยิม หรือแม้กระทั่งนักเรียนเองก็ตาม ถ้าคุณอยากให้เขามีทรงที่ดี และทำพุมเซ่ที่สวยงามออกมา แข็งแรงพลิ้วไหว คุณจะต้องให้เขารู้จัก และคุณจะต้อง train เขาในเรื่องขององค์ประกอบของพุมเซ่ครับ ว่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่างของศิลปะเทควันโด ถ้าคุณชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามที่เพจ Poomsae Coach Oil จะมีสาระมีความรู้ดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณ และถ้าคุณไม่อยากพลาดจริงๆเนี่ยให้คุณติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยกดหัวใจไว้กดดาวไว้ครับ จะมีไลฟ์สดเป็นการแชร์เทคนิคของผมและประสบการณ์ที่ผมทำให้เด็กพุมเซ่ของผมเนี่ยก้าวถึงระดับโลกได้ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ